พี่น้องเว้าไปอาบนงอาบน้ำใส่เกิบตรงเกิบแตะเพราะว่า <laughs> ก็มีคำซอยเลยขึ้นห้องขึ้นห้องเพราะว่า แปลกประหลาดนะคนนั้นมักเว้าคำสร้อยวันนี้จะเป็นคนอ่าผู้เฒ่าเนาะคนโบราณแท้ พี่น้องมื้อนี้แกงผักกูด ผักกูดเอื้อยเอามาให้กะ มักชวนกัน เน่าไปแล้ว <laughs> ให้หลายมื้อแล้วให้ แกงผักกูดใส่ปลานักเลง ปลาคิโกะกินปลาน้ำจืดมันกินปลาน้ำเค็มนะบัดนี้มันจะเป็นข้อพอกกินปลาน้ำเค็มนะ เป็นโรคคอพอกนะ กินอันไอโอดีนใช่ไหมอันนี้ปลาคิโกะพี่น้องหรือว่าปลานักเลง <laughs> เอิ้นม่วนๆเด้อพี่น้อง นะแกงใส่ผักกูดบัดนี้ เดี๋ยว ตำเครื่องแกงกันเนาะ พี่น้องเขาตำมะเขือใส่เนาะ อืม ก็ปรุงมาเลยโอ้แดดคัก แซ่บฮอดตาแดด บนได้แดดก็ได้ แดด อ่ะ มันลูกปลอกก็เป็นก้อนเค็มซะแล้วเนาะ นัวลึกซะได้ อืมเป็นไง เราก็จะเอาปลา ลงไปต้มก่อนเนาะเพื่อให้เพิ่นนิ่ม อืม เป็นโตเลยเพราะว่าโตบ่ใหญ่ โตโตใหญ่จังตัด ต้มให้นิ่มก่อนเราก็ไปเด็ดผักล้างผักไว้บัดนี้ พี่น้องเด็ดผักกูดผักกูดก็ ยอดใหญ่อยู่แถว <laughs> ฮะก็สิอันมาบอกเนาะมีเอื้อยอ้ายเพิ่นเข้ามาใหม่หลายเพิ่นก็ถาม อยู่บ้านใดแขวงใดเมืองใดเนาะ อยู่อันแขวงบริคำไซเมืองปากกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นสาว ทางใต้แต่อย่างใดเด้ กลางตอนใต้เนาะสาวเพียวโซนกลาง ตอนใต้เออ นั่นแหละเป็นไทเมยเนาะสาวเมยบ่แม่นสาวผู้ไทยบ่แม่นสาวไต้แต่อย่างใดเด้เป็นคนเมยแต่แต่ว่าสำเนียงสาวเพียวนะอยากออกไปทางผู้ไทยคนเลยเข้าใจว่าสาวเพียวว่าเป็นสาวผู้ไทยเนาะที่จริงมันบ่แม่นเนาะสำเนียงแบบ คนเมยน่ะ มันจะเว้าออกเสียงสำเนียงประมาณนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็แม่นไผถ่ายให้ก็หลานสาวเนาะ นี่ถ่ายให้ก็หลานสาวเนาะ หลานสาวก็คืออ่า ปิดปิดเทอมเนาะลาวลาวจะปิดเทอมไทยไทยเปิดลาวปิด เด้อเพิ่นก็ได้บ่ได้ไปโรงเรียนก็ถ่ายให้ถ้าแต่ก่อนถ้าไปโรงเรียนสาวเพียวก็ตั้งกล้องถ่ายเองตอนแรกมาเพิ่นก็จั่งมาถ่ายให้เนาะ แล้วก็แม่น่ะเสียแล้วพ่อน่ะบวชอยู่วัดเนาะ ก็คือสาวเพียวอยู่กับหลานสาวสองคน แต่ว่าอันก็ก็ก็บ่แม่นอยู่สองคนโดดๆหั้นนะก็คืออันมีพี่น้องน้าบ่าวอิหยังก็อยู่อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่หั้นนะก็บ่ได้ย้านเนาะจะมีคนถามเข้ามาสองคนบ่ย้านบ่เพราะว่าเรามีพี่น้องอยู่เรือนข้างๆอยู่แล้วเนาะแล้วก็เอื้อยน่ะเพิ่นก็มีครอบครัวมีหยังไปเบิดแล้วเนาะเพิ่นก็ไปอยู่นำครอบครัวเพิ่นเอื้อยคนหนึ่งก็อยู่ไทยเนาะเพิ่นมีครอบครัวอยู่ไทยสาวเพียวก็ไปมาหาสู่กันอยู่เรื่อยอยู่ก็มีเอื้อยมีครอบครัวอยู่ลาวก็มีแบบสามคนเนาะเอื้อย <laughs> นั่นแหละเพิ่นก็มีครอบครัวไปเบิดแหละพี่น้องเอ้ยแต่สาวเพียวก็อยู่กับหลานอันนี้ล่ะก็อยู่บัดนี้ก็นู่นนี่นั่นเนาะก็จะมีคนถามอ้อบ่อันอยากมีครอบครัวบ่นู่นนี่นั่นสาวเพียวก็รู้สึกว่าอยู่บัดนี้ก็มีความสุขดีแล้วหั้นนะเราอ่าเราเราบ่ได้คิดว่าเออมีอยากมีครอบครัวนู่นนี่นั่นมันก็แบบว่าจั่งใดล่ะอยู่แบบนี้มันก็โอเคแล้วมันก็บ่ได้แบบเสียหายหยังมันก็มีความสุขดีเราก็เฮ็ดคลิปก๊อกๆแก๊กๆไปนี่แหละ งานการกับงานคืองานแหละอันเฮ็ดคลิปนี่นะ <laughs> อันเป็นงานเราคลิปนี่ก็อาศัยถ่ายคลิปถ่ายหยังไปก็ได้โอ้ร้อนนิ่มแล้วตักผักก่อนมาพี่น้องบัดนี้เราสิใส่ผักแล้วบัดนี้ปลาเปื่อยละโอ้ยน้ำดำติดมือ และอาหารธรรมชาติ กินผักกินหญ้าไป กินปูกินปลาหน้าเหนียว <laughs> เป็นหยังต้องมีคำสร้อยเนาะ แปลกประหลาดบ่พี่น้องเว้า ไปอาบนงอาบน้ำใส่เกิบตรงเกิบแตะเผาว่า <laughs> ต้องมีคำสร้อยโลด ขึ้นห้องขึ้นห้องเผาว่า แปลกประหลาดนะ คนนั้นมักเว้าคำสร้อยวันนี้จะเป็นคนอ่าผู้เฒ่าเนาะ คนโบราณแสดงว่าสาวเพียวเป็นคนโบราณ <laughs> อ่ะปิดฝาไว้ให้ผักสุกสักครู่ก็ได้ละ มาเด้อพี่น้อง แล้วเลยนะ แกงผักเรา เมนูบ้านๆง่ายๆเนาะบ่ยุ่งบ่ยาก แซ่บขนาด มาปรุงบัดนี้ อันใส่เป็นตัวคนไปคนมาก็มุ่นคือเก่า ปลานักเลงข้อย มาพี่น้อง แกงผักกูดใส่ปลาขี้โกะ กินปลาน้ำจืดแล้วกินปลาน้ำเค็มมัน ระวังเด้อกินปลานักเลงสิต่อยแข้วออกเลย <laughs> เว้าหยอกกันนะพี่น้อง จักผู้ใดพาเว้าปลานักเลงนี่ก็อันแสดงตัวด่วนผู้ใดพาเว้า อืม กลมกล่อมดี แล้วพี่น้องเอ้ยพาหาอยู่หากิน แล้วก็พามาเอิ้นเอากินนี่ล่ะสไตล์ช่องเรา มาเด้อ ของลาวของไทยต่างประเทศ กินอาหารแบบพื้นบ้านบัดนั้นน่ะ มันจั่งบ่ตุ้ยพี่น้องเอ้ย นี่แหละของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักคือเก่านะบ่แม่นว่า อันเห็นเห็นเขากินข้าวกับอันแจ่วกับต้มหน่อไม้ก็ว่าแม่น <laughs> คิดอัน อันความคิดของคนน่ะก็คิดว่าคิดว่ามันมันมันอาจจะบ่แซ่บแต่ว่า หารู้ไหมว่าแซ่บสำหรับเราเนาะนั่นแหละ ถ้าถ้าเรามักนะมันก็แซ่บพี่น้องถ้าเราบ่มักมันก็บ่แซ่บทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับความมักของคน ถ้าว่าเราบ่มักมันก็ ถึงว่าสิหรูปานใดดีปานใดมันก็บ่แซ่บไง เข้าใจบ่พี่น้อง เพราะว่าเราเคยกินอาหารพื้นบ้านแบบนี้เนาะ ให้ไปกินแบบว่า อาหารที่แบบ เออ เอาไก่ทอดซะ เค เอฟ ซี ซะ พิซซ่าซะ มันมันกินแล้วมันบ่อยู่ท้องพี่น้อง <laughs> มันก็กลับมาก็กินอันนี้คือเก่าพี่น้องเอ้ย อันใดก็มันลึง ลึงไผลึงมันพี่น้อง ถ้าเพียบัดลึงอาหารพื้นบ้านเราไปกินอาหาร อาหารนั้นผัดๆทอดๆมัน มันบ่อยู่ท้อง ก็คือเคยกินข้าวเจ้าแล้วไปกินข้าวเหนียวเนาะ เออ กับอันเคยกินข้าวเหนียวแล้วไปกินข้าวเจ้าบัดนี้ มันก็เลยอย่างกันเราพัดลึงลึงลึงข้าวอันเหนียวแม่นบ่ไปกินข้าวเจ้าแล้วรู้สึกว่า <laughs> มันบ่อิ่มจั่งใดบุนั่นแหละ อาหารนี่ก็ขึ้นอยู่กับผู้มักอีหลีแหละพี่น้องเอ้ย มักก็จั่งว่าแซ่บบ่มักก็บ่แซ่บอืมแดดคักพี่น้องฮ้อน มากินนำกันคู่ทุกคนเลยพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี